สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมอีกเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทฮอโต้นะคะ วันนี้ออมก็อยู่ที่บริษัทฮอโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะคะ รถแบรนด์หลักของ Honda นะคะ ให้พี่ๆได้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FE หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus Turbo นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ กับราคาค่า ค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ในส่วนของอันดับแรกนะคะ ก็จะพาดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆโรงงานนะคะ ขนาดยาง สิบหก นิ้วเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะกิ๊บไม่มีหลุดไม่มีหายนะคะ ยางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ทั้งพับและปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว มาดูรายละเอียดตัวรถด้านในกันนะคะ นี่ ภายในของเขานะคะ จะได้เป็นโทนสีดำล้วนเลยนะ เบาะหนังนะคะ นี่ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ สภาพยังใหม่แบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าของ Civic เอฟ อี คือหรูมากๆนะคะพี่ๆนี่เป็นช่องแอร์สวยๆแบบนี้ คอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่มีขีดข่วนเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ทุกตัวไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าคะดูหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ ใสๆแบบนี้เลย แผ่นเพจนะคะ สวยๆ มาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะนี่ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ลึกแบบนี้เลยนะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะนี่ บอกเลยว่าตัวรถสวยมากๆนะ กับราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆนี่กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารของเขานะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะ ตัวเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ทุกตัวนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ มาดูโครงสร้างรถด้านหลังกันหน่อยนะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆโรงงานแบบนี้เรียงกันสวยๆเลยนะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ดูด้านข้างตัวรถนะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลยนี่ รับประกันนะคะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไมมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเสาอากาศก็ได้เป็นแบบครีบฉลามแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายของเขาจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะนี่สวยๆมีไฟทับทิมมาให้คู่หลังนะกล้องหลังติดตัวรถมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระ ค่อนข้างกว้างเลย อ่าค่อนข้างกว้างนะคะเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะ อ่าเก็บของได้เยอะมากๆนะคะด้านล่างนะคะก็จะมาพร้อมกับแม่แรงนะคะยางอะไหล่เรามีให้ครบนะคะรอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานแบบนี้นะรับประกันเลยว่ารถไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะลูกค้าแล้วก็ หัวน็อตทุกตัวนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะหากลูกค้าตรวจเจอนะคะทางเรายินดีคืนเงินให้ลูกค้าเต็มจำนวนนะแล้วก็บอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสีสวยมากๆนะสีเทานะคะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะคะ ก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะพื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างขวางเลยเบาะหนังฝั่งนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะมีถาดรองเท้าไปให้เรียบร้อยนะแล้วก็มีรูชาร์จแบตมาให้แบบนี้ถึงสองรูกันเลยทีเดียวนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยว่าไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ มาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะคันนี้นะ รถทุกตุรถทุกคันอ่ารถทั้งคันเราไม่มีการรื้อมาแน่นอนนะคะลูกค้าดูรอยซีล เดิมๆเลยนะคะแกะยากมากๆนะ แน่นทุกจุดเลย กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะแล้วก็มาดูด้านในกันต่อนะคะมือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยนะ แผงประตูนะคะกระจกปรับลงออโต้คู่หน้านะคะกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะมีโหมดกันลื่นไถลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดด้านในว่ามีอะไรกันบ้างนะคะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ลูกค้าทุกคนได้เห็นกันเลย อ่ามาเริ่มกันที่ตัวพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะพวงมาลัยจะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยแล้วก็มี cruise control ให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงรถดีรถสวยเข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลยหน้าจอนะคะเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะแล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะเรากดเกียร์ อาร์ คือกล้องขึ้นมาเลยทันทีนะ แอร์ของเขาจะเป็นแบบออโต้นะคะนี่คอนโซลด้านหน้าของเขาสวยมากๆนะคะพี่ๆ เอฟ อี นะคอนโซลหน้าสวยสุดๆไปเลย ตัวเกียร์นะคะจะเป็นแบบออโต้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มี เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ คอนโซลกลางนะคะนี่ตัดลายสวยๆแบบนี้นะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ กุญแจได้เป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับปุ่ม push start เลย มีรูชาร์จแบตมาให้แบบนี้นะคะ ไฟนะคะใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าดูไฟส่องสว่างมากๆนะ อ่าไฟติดทุกดวง สวยมากๆนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียด ห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ลูกค้าดูหัวน็อตทุกตัว เดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ นี่รอยแต้มสีนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะจริงๆนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ พี่ๆค่ะในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนลูกค้าดู รอยแต้มสีเดิมๆโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยอ่าสติกเกอร์นะคะต่างๆนะอยู่ครบหมดทุกจุดเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาเลยสติกเกอร์นะคะบาร์โค้ดยังอยู่เลย รอยเหรียญบาทสวยๆแบบนี้นะคะ นี่สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะคะ ลูกค้าถือว่าโอเคเลยนะแผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เลยนะ นี่สภาพห้องเครื่องสวยๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆดูรายละเอียดทุกจุดแล้วนะคะ ถ้าชอบหรือสนใจก็รีบทักหาหนูได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic นะคะ เอฟ อี หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus Turbo นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง กับราคาตั้งขายนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญา หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าติดต่อสอบถามออมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ